現在、コロナ禍での広範囲にわたる感染が人々の生活に影響を与えて大変化していて、いつも通りの生活のままでは生きられない。職場で働くことができずに在宅勤務することになったりして仕事を失う人もいます。そして今回のテーマは Food Delivery。料理を注文するに関して今の時代での最も便利な方法の一つです。特にこのに、さんねん、世界の感染状況で店舗内での飲食が禁止されたり、食事を持ち帰りのみとされたり、決められたルールを遵守しなければなりません。そのせいで今の Food Delivery が全世界で人気が高まっていて、人生の必要なものの一部になるかもしれません。タイでもそうです。タイでの Food Delivery はコロナ前から存在していますが、そんなに人気ではなかった。使った人はいますが、今ほどのレベルの人気とは比べ物にはなりません。
今のタイの Food Delivery は前より人気が高まっていて、都会だけではなく郊外、そして田舎までデリバリーが可能なのです。すなわち、ほぼ全国で使えますので、これは多分日本と少し違いますね。聞いたところでは、サービスエリアは全国よんじゅうなな都道府県でしたが、すべてのエリアというわけではありません。利用できない市町村もあります。それでは少しタイの Food Delivery の収益グラフを見てみましょう。にせんじゅうきゅうねん、コロナ前にはにせんじゅうはちねんからにじゅうさんパーセントだけ増加しましたが、その後のにせんにじゅうねんはよんじゅっパーセント増加していて、そして去年のにせんにじゅういちねんが一番でよんじゅうろくパーセント増加していました。今年もどんどん伸びています。もしコロナがなくなったら、Food Delivery はまだ人気なんでしょうか。私たちがインタビューしていたのを見ていきましょう。
ขอโทษครับ ขอรบกวนเวลาสักครู่ได้หรือเปล่าครับ อ่าคุณเคยใช้บริการ Food Delivery มาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยครับผม
แล้วก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเคยใช้หรือเปล่าครับ
เออก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ใช้น้อย
แล้วการที่มีโควิดเนี่ยส่งผลให้การใช้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
อ่าใช้เยอะเยอะขึ้นมากครับผม
ครับแล้วสุดท้ายนะครับสมมติว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดแล้วจะยังใช้ต่อหรือเปล่าหรือว่าใช้ลดลงหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะใช้ลดลงครับผม
เดี๋ยวขอบคุณครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ เอ่อคือขอโทษนะครับขอขอเอ่อผมจะทำคลิปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้บริการ
ครับผมอ่ะครับผม
Food Delivery ครับขอแต่สักครู่นะครับ
อ๋อได้ได้ครับผม ได้ได้
ครับโอเคครับอ่าข้อแรกนะครับเอ่อ
ว่าไง
คือคุณเคยใช้บริการ Food Delivery หรือเปล่าครับ
อ๋อเคยครับผม
ครับแล้วก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเคยใช้หรือเปล่าครับ
เคยครับใช้มาตลอดเลยครับ
แล้วเทียบกับก่อนมีโควิดเนี่ยยุคโควิดแล้วทำให้ใช้เยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
โอ้ใช้เยอะขึ้นมากเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยุคโควิดเนาะแล้วก็ทำงานที่บ้านเรียนที่บ้านก็ อยู่บ้านตลอดใช้ตลอดเลยไม่ได้ออกไปกินข้าวเลยครับผม
ครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าโควิดหายไปแล้วเนี่ยจะยังใช้อยู่หรือเปล่าหรือว่าการใช้จะลดลงหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่ายังไงก็คนก็ยังใช้เยอะขึ้นนะเพราะว่าพอใช้กันไปแล้วคนมันก็จะเริ่มเริ่มชินอะไรอย่างนี้แล้วก็มันสะดวกมากจริงๆแบบว่าใครๆก็ใช้ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเลิกใช้มันเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับเอ่อทั้งคู่มีการใช้บริการ Food Delivery บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
อ๋อแล้วก่อนโควิดก็ใช้แบบนี้เป็นปกติหรือเปล่าครับหรือว่าเพิ่งมาใช้แบบนี้เป็นหลังโควิด
เอ่อส่วนตัวเรามาใช้หลังโควิดค่ะ
หลังโควิดนี่แหละครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็คิดว่าโควิดส่งผลส่งส่งส่งผลกระทบให้การใช้บริการ Food Delivery มีมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ส่วนตัวคิดว่าใช่เพราะว่าคน เลือกที่จะอยู่บ้านกันมากขึ้น
เอ่อโควิดนั้นหมดไปแล้วยังคิดว่าจะใช้บริการ Food Delivery ต่อไปหรือเปล่าครับ
อ่า คิดว่าใช้เหมือนเดิมครับเพราะว่ามันก็สะดวกกับเราดีแต่ว่าทางนี้ก็ต้องก็ต้องอยู่ว่าเรื่องของ อัตราค่า ค่าบริการเพราะว่าช่วงหลังๆเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มจะแพงขึ้นทุกทีแล้ว ถ้าถ้ายังแพงขึ้นอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะกลับไปวิถีชีวิตแบบเดิม
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์มากเลยนะครับขอบคุณครับสัมภาษณ์ความคิดเห็นว่า Food Delivery ได้ไหมครับ พี่เริ่มทำงานขับ Grab มานานหรือยังครับ
ประมาณสองปีครับ
อ๋อ แล้วพี่ทำงานขับ Grab เป็นงานหลักหรืองานเสริมครับ
เป็นงานหลักครับ
พี่คิดว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิดนั้นหมดไปแล้วอ่ะพี่คิดว่า Food Delivery นั้นจะยังมีความนิยม เท่าปัจจุบันหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ถ้า มันก็ไม่น่าจะตกไปมากนะครับ อาจจะเหมือนเดิมนี่แหละครับหรืออาจจะน้อยลงก็ไม่มากเท่าไหร่
อ๋อโอเค ขอบคุณครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับแล้วพี่คิดว่าหลังจากหมดสถานการณ์โควิดไปอ่ะพี่คิดว่าจะยังขับ Grab อยู่ไหมครับ
ครับอยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับความคิดเห็นมากนะครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่ทำงานขับ foodpanda มานานหรือยังครับ
ประมาณห้าเดือนครับ
อ๋อโอเคครับเอ่อพี่ทำงานขับ foodpanda เป็นงานหลักหรืองานเสริมนะครับ
งานหลักครับ
โอเคครับแล้วพี่คิดว่าถ้าเอ่อเกิดสถานการณ์โควิดนั้นหมดไปพี่คิดว่า foodpanda หรือว่า Food Delivery เจ้าอื่นนั้นจะมีความนิยมเท่าปัจจุบันหรือเปล่าครับ
เอ่อ ผมก็ว่าก็น่าจะ เท่าเดิมนะครับก็ไม่ได้มีไม่ได้แตกต่างมากเท่าไหร่
โอเคครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับแล้วถ้าสถานการณ์โควิดหมดไปพี่ยังจะคิดว่าเอ่อพี่ยังจะขับ Food Delivery ต่อไปหรือเปล่าครับ
ก็ยังขับอยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์นะครับขอบคุณครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Food Delivery หน่อยนะครับ อ่าพี่พอจะรู้ไหมครับว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
นี่เปิดมานานนะครับแต่ว่าน่าจะหลายปีแล้วครับผมเพิ่งมาอยู่ได้ห้าปีครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็ร้านนี้มีบริการ Delivery ไหมครับ
ก็มีบริการ
แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีโควิดแล้วคิดว่าร้านนี้จะยังมีบริการ Delivery อยู่ไหมครับ
อ๋อมีครับยัง
อ๋อโอเคครับแล้วก็ถ้า ใน ถ้ามีบริการ Delivery Delivery อย่างนี้อยู่แล้วอะครับพี่คิดว่าที่นั่งในร้านยังจำเป็นที่จะต้องมีอยู่บ้างไหมครับ
อ๋อถ้าไม่มีนั่งครับอ่ะ เทคเอาไว้อย่างเดียวครับ เอาเป็นใส่กล่องกลับบ้านอย่างเดียว
คิดว่าอย่างนั้นเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเหรอครับหรือว่า เอ่อแบบไหนก็ได้
ครับถ้าใส่กล่องกลับบ้านมันจะปลอดภัยดีกว่า
อ๋อโอเคครับขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์มากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Food Delivery หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เอ่อร้านหมูสะเต๊ะนี้เปิดมานานหรือยังครับ
อ๋อเฉพาะผมขายที่นี่ก็ประมาณสิบสามปีแล้ว ขายที่ที่พระโขนงประมาณยี่สิบกว่าปี
โอเคครับแล้วร้านนี้มีบริการ Delivery มั้งไหมครับ
อ๋อมีครับมีของ Food Panda มี Grab มี ไลน์ แมน แล้วก็มี Shopee ครับ
โอเคครับแล้วเอ่อร้านนี้มีบริการ Delivery มานานหรือยังครับหรือว่าเพิ่งมามี
อ๋อนี่ก็มีตั้งแต่ต้นๆนะฮะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะมาได้ช่วงประมาณปีสองปีเนี่ยแต่เราลงวงในมานานแล้ว ลงวงในมาก่อนแล้วก็มาเข้ากับ Grab มาเข้ากับ Delivery เนี่ยนะครับครับ
โอเคครับแล้วก็ถ้าเกิดโควิดหมดไปแล้วพี่ยังใช้บริการ Delivery อยู่ไหมครับ
อ๋อคิดว่าต้องใช้ตลอดเพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันไปถึงขั้นนี้แล้วอะครับ มันสามารถช่วยในการค้ามันเพิ่มได้ เพิ่มในการค้าได้ครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ เอ่อร้านนี้มีบริการ Delivery แล้วคิดว่าหน้าร้านหรือว่าแบบพวกโต๊ะนั่งยังจำเป็นอยู่บ้างไหมครับ
ก็ยังมีส่วนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งทำร้านเสร็จใหม่ๆครับก็มีส่วนเพื่อให้ลูกค้า แบบเข้ามานั่งทานได้แล้วก็ซื้อกลับไปทานได้แล้วก็ Delivery ก็ยังทำควบคู่กันไปตลอดนะครับครับ
โอเคครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณมากนะครับ
それでは日本の方に行きましょう。
Hey,
Hey,
the class is over.
mine too.
What's wrong?
Uh, I don't want to move one step further.
Aren't you hungry?
Yeah, but I don't want to move one step further. I would like to ask for a food delivery service.
Have you ever used a delivery service?
Yes?
What did you order?
Uh, McDonald's, Kentucky, and Bento, et cetera. We can eat right away.
Was it delicious?
Yeah, uh, it was warm and it was delivered quickly and it was super delicious.
That's great. Did you start use it after the corona?
That's right. Yeah.
Before corona?
Before Corona, I used to go to restaurant and eat. Have you ever used it too?
I haven't yet.
Really? Then if you can use it, do you want to use it?
I definitely want to use it
Why?
because I don't want to go out.
Ah, yeah, exactly.
Uh, what do our friends think?
I'm curious.
Let's go to the school cafeteria and ask.
Let's do it.
Alright,
Let's go!
let's go!
じゃあ、食堂にやってきました。早速インタビューしていきたいと思います。すみません。インタビューよろしいですか？
はい、大丈夫です。
ありがとうございます。で、聞いていきたいと思います。あなたの地域には Food Delivery サービスはありますか？
あります。
サービスを使ったことはありますか？
ないです。
たら、使ってみたいと思ったことありますか？
ないです。
ないです。その理由を教えてください。
高いから。
ああ、なるほど。
<laughs> はい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
あ、インタビューいいですか？
はい、もちろんです。
えっと、
はい。
あなたの地域に Food Delivery のサービスはありますか？
ないです。
もし、その地域に Food Delivery サービスができたら利用したいと思いますか？
え、めっちゃしたいです。
え、それは何でですか？
そう、なんかやっぱり寝起きとかにご飯作りたくない時とかにもすぐ食べたいなって思うんで、あったら便利だなと思ったりします。
ありがとうございます。その地域には Food Delivery サービスがありますか？
はい。
あります。
Food Delivery サービスを使ったことはありますか？
よく使います。
それはなんでですか？
それは、と、友達と家とかにいるときに、外に出るのがめんどくさいときに、手軽に食べ物が欲しいなって思ったときに使います。
コロナ前はよくデリバリーしてましたか？
は、特にコロナ後が増えました。
そうなんですね。
はい。
えっと、どんな食べ物をデリバリーしましたか？
は、韓国料理とか、普通にみんなが好きなよく行くマックとか使いますね。
なるほど。それは美味しかったですか？
美味しいです。
じゃあ、コロナ後はフードデリバリーサービスをまた利用したいと思いますか？
はい。思います。たくさん使います。
それはなんでですか？
それは、まあ、便利だからですね。
ありがとうございます。
<laughs> はい。
見ての通り、今の Food Delivery は人気が高まっているし、すごく便利だし、たくさんの人々が使っていますが、まだ使ったことがない人もいます。私たちの意見では、これから Food Delivery はもっと変化して、本当に人生に必要なものになるかもしれません。最後に、これからの Food Delivery はどうなるのか楽しみですね。皆さんはどうですか？これからの Food Delivery はもっと人気が高くなるのでしょうか？それとも、席がない Food Delivery サービスだけの店がもっと開くのでしょうか？はい、皆さんご覧いただきありがとうございました。